กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ้เอี้ยง Channel หลักกะแหล่พารวย 15ครับ
แหล่พารวย15เจ้เอี้ยง Channel แหล่พารวย15ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะ
คอมเมนต์คุยกัน
ค่ะคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจค่ะเป็นรูปหัวใจหรือว่าจะรูป นิ้วโป้งแบบนี้นะคะ มาเยี่ยมแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ได้หมดค่ะท่านผู้ชม
หลุบนิ้วโป้งนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถึงเวลาสมควรครับพี่น้อง FC ทุกท่านคนถามหาหลาย
ค่ะ
หลาย
<laughs> กะบ่คิดว่ากระแสเราจะมาดีเนาะกระแสเรามาดีแล้วมาสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
สองงวดผ่านเลยพี่น้อง FC ผ่านย้อนหยังผ่านย้อนหาหลักร้อยตัวเดียวขอรอ
สองงวดค่ะ เราเป็นคู่โต๊ดค่ะท่านผู้ชมเป็นคู่โต๊ดเขามาเบิ่งย้อนหลังกันเราก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ท่านใดที่ยังทันละเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
เจ๊เอี้ยงอธิบายให้ฟังแหน่
แต่ว่าเซียนเพิ่นเข้าใจแล้วบางคนค่ะเพิ่นกับ เอาไปกินแล้วเรียบร้อยแล้วเอาหลังแล้ว
เส้นอีหลีมันถามหาเลยเหรอ
แล้วบอกแล้วว่าเราเป็นของแท้แล้วว่า
อ๋อบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องบ่แม่นว่า เอาง่ายๆว่าสองงวดผ่านเลยล่ะก็คือว่าหาหลักร้อยเพียงตัวเดียวเท่านั้นพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดแรกเพิ่นให้มา
48ตัวเดียว
ออก
ออก
481
481ค่ะท่านผู้ชม งวดที่สองให้มา95แล้วก็ 65กลับหัวให้
ออก 9 ออก
ออก
598
598ค่ะท่านผู้ชม
ของแท้พี่น้อง
แล้วบอกแล้วว่าเราเป็นของแท้ค่ะ ม่อนแท้ธรรมดาเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ฮอดลวงหน้าฮอดงวดที่สิมาคนนี้ค่ะ ให้ไว้เลยค่ะ
ให้ไปก่อนเลย
ให้ไปก่อนเลยบ่เกี่ยวกับว่าเลขจะออกหรือบ่
บ่เกี่ยวกับเรื่องเลขจับหลักบ่เกี่ยวกับหลักเลขไว้เลขน้องที่หนึ่ง
แม่น แม่นเพราะว่าเรามีสูตรของเราค่ะ คือให้ไปก่อนล่วงหน้า ไปก่อนเลยค่ะ แต่ว่าแอดกระจดไว้ค่ะเดี๋ยวไว้ถ้าเบิ่งงวดหน้าเนาะ
เหมือนปล่อยไปเทละงวดเทละงวดสักวัน
สำหรับงวดนี้ แม่น
เพราะว่าแนวทางของเพื่อนเราง่ายๆว่าหาหลักร้อยใส่ได้เลยนะพี่น้อง FC ทุกท่าน
เราว่าจังซี่ค่ะท่านผู้ชม บ่เกี่ยวกับหลักร้อย เกี่ยวกับว่าตัวที่เขาชอบค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นโต๊ด มันเป็นโต๊ดท่านใดบ่อยากได้โต๊ดจะเฮ็ดหกกลับแบบนี้ค่ะ กันรู้เรื่องกันค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นตรงค่ะ หาตัวที่เขาชอบแล้วว่า บ่เกี่ยวว่าหลักร้อยมันจะมา4มา5มา6เอาตัวที่เขาชอบค่ะ เอามาเบิ่งย้อนหลังกันค่ะท่านผู้ชม
ดูย้อนหลังครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ดูย้อนหลังกัน
นี่
งวดแรกงวดวันที่1 เมษาเนาะเราให้มา
แมน
1 เมษา67ค่ะอาจารย์ชายแดนค่ะให้มางวดแรกเลยค่ะคือวิ่งที่4ตัวเดียว ย้อนไปใส่ที่48ตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม
มาทั้งวิ่งทั้งคู่โตด
แม่ งวดนั่นปล่อยงวดแรกนี่มี FC อีกท่านหนึ่งว่าโทรมาถามว่า แอด48มันออกยากยาก ให้ว่าในหลายสิบปีนี่ในหลายเป็น5 ปี 6 ปีในเหรียญเป็น10ปีบ่ค่อยเห็น48แล้วว่ะ บ่ค่อยเห็น48อันแอดก็เลยบอกแล้วว่าเอาตัวที่ชอบมาเสียบใส่ ก็ดูผลงานที่ออกค่ะท่านผู้ชม ดูผลงานที่ออก ก็คือ481เนาะค่ะเนาะเป็น481เป็นโต๊ดเลยค่ะนะท่านผู้ชม
แม่น
งวดที่2ให้มาก็คือ16 เมษา วิ่งไปที่6วิ่งไปที่6กลับหัวที่9ค่ะนี่เรากลับให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ ก็คือระหว่าง6กับ9เป็นตัวเดียวกัน เราก็เลยให้มากลับพร้อมเรียบร้อยก็ออกที่9ออก 5 9 598นี่ค่ะเขาเข้าโต๊ดเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม
58 เขา คู่โตดพี่น้อง
เอาคู่โต๊ดเหมือนเดิมค่ะ
<coughs> ก็ย้อนคนถามหาหลายๆพี่น้อง
ค่ะ
ผู้ใดก็ถามอาจารย์เลขลับอาจารย์เลขลับชายแดน
ยังรับชายแดนค่ะ
ผู้ใดก็ถามตัวนี้ลับชายแดนพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
เป็นสูตรของเราเองค่ะเราไม่ได้ไปหยิบจับของคนอื่นมา เป็นสูตรของเราเราให้ล่วงหน้าไปเลยค่ะท่านผู้ชม แต่แอดก็จะเอามาทีละงวดทีละงวด <laughs>
ให้ล่วงหน้าบ่ได้ดอกพี่น้อง FC ทุกท่านจะว่าเพิ่นให้มาแล้ว
แมนให้มาแล้วค่ะ
เพิ่นบ่ต้องเกี่ยวกับว่าถ้ารอเลขออกเพิ่นสามารถเฮ็ดสูตรได้เลยนี่ดีนะ
แมน ค่ะเอาปากกามาออก อาจารย์เนี่ยอยู่กับตาเงิน สีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันค่ะว่า เราจะได้ตัวใดวันนี้เนาะค่ะเนาะ กับว่าหลายหางคือเก่าค่ะท่านผู้ชมว่าหลายหาง
วันที่2 พฤษภาคม 2567
ค่ะ
แขนไปแขนได้พี่น้องเราเห็นเลขแล้วบ่หลายตัวเนาะ
เราให้บ่หลายตัว
เอาเหาะอยู่ตัวสองตัว
เพราะว่าในตารางเราถ้าเราตารางเราบ่มีเราจะบ่ให้เลยมันจะดังแค่ไหนเราก็บ่สนค่ะท่านผู้ชม
จะดังมาจากไหนก็ช่าง
แมน
เพิ่นมั่นใจในสูตรเพิ่นพี่น้อง งวดแรกให้มาเลย48ออก481งวดที่2มาให้95ออก598เอากูตัวทั้งสองงวดสดๆเลยพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ย้อนเขาเจ้าถามหาหลายเนาะ
ค่ะ จับคู่โต๊ดได้เลยค่ะคู่โต๊ด2ตัว คู่โต๊ด3ตัวแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม การชายแดน
ฟังไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ค่ะ
คนถามหาหลายพี่น้อง หาตัวเดียวใช้เท่านั้นพี่น้อง FC ทุกท่าน <coughs> เลขชอบฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะดวงน้ำได้พี่น้อง FC ทุกท่านงวดว่าหันแล้วขูแล้วคนเข้าเจ้าก็เอาแปดใส่เข้าเจ้ากับหมาน
ก็แล้วแต่เอาตัวที่เขาชอบมาใส่ค่ะ ชอบมาเสียบเลยค่ะ
มาชอบตัวใดมากตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เรียกเพิ่นบ่หลายตัวดอกพี่น้องอ้อยเนาะอยู่ นะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง
ค่ะตัวเลขอาจารย์ชายแดนค่ะ
ฮะพี่น้อง FC นี่แหละเลขของเพิ่นมีแค่นี้แหละบ่หลายตัวอ้อยเนาะอยู่
เป็นยังคือมี3ตัวแต่ค่ะเราว่าเราชอบที่2ค่ะ เพราะว่ามัน อธิบายฟังเนาะค่ะเนาะงวดวันที่2พฤษภา2567ค่ะอาจารย์ชายแดนแล้วให้มาที่74ค่ะ74 72 2 7 4 2 7 4ค่ะคือตัวนี้ค่ะ แล้วว่าเป็นคู่ต้น2ตัว คู่ต้น3ตัวแล้วให้มาเลยค่ะ
เอาง่ายๆ3ตัวหางเดียวตัดเลยพี่น้อง
แมนนี่แหละตัด
3ตัวหางเดียวตัดออกมาแล้วได้แค่นี้
แม นค่ะท่านผู้ชม แล้วตัดมาแค่74แล้วก็72ค่ะ โต๊ด2ตัวแล้วบอกโต๊ด2ตัวถ้าอยากได้โต๊ด3ตัวก็คือชุดนี้ค่ะ เอาไปลุ้นได้เลยแล้วบอก
แขนเป็นแขน
เอาไปลุ้นได้เลย
แล้วเขาถามหาหลายเนาะเลขแล้วบ่หลายตัวนำแล้วก็2ตัว2งวดบ่ทันบ่เอาง่ายๆว่า2งวดหาหลักร้อยใช้ตัวเดียวพี่น้อง
ค่ะ
FC ก็ได้เฮ็ดละ งวดนี้ก็สิเป็น74กับ72เท่านั้น3ตัวก็สิเป็น274หรือว่ามาน้ำเพิ่นก็ลอง3ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
จังซี่นะพี่น้อง FC ทุกท่านก็ไปพิจารณาเอา
สูตรของเราคือ เราบ่ชอบเราบ่เกี่ยวกับหลักร้อย สูตรของเรา คือเราเห็นมาตัวใดเราชอบตัวใดเราจับมาใส่ค่ะ หลักร้อยมันจะว่าดีเด่นปานใดเราก็บ่สน ตามสูตรมาเอามันมาดังมาของเราคือมา74 74อีกสูตรของเรามาที่2เราก็จับมาใส่กันเลยค่ะท่านผู้ชม คือเป็น72แล้วก็74จับเข้ากันคือ274ค่ะ
วันนี้ให้3ตัวเลยแขน
ให้ 3ตัวเป็นโต๊ดค่ะท่านใดอยากตรงก็หามาใส่ค่ะท่านผู้ชมหามาใส่โต๊ด2ตัวคือ74กับ72โต๊ด3ตัวคือ7 274ค่ะ
แขนเป็นแขนพี่น้อง
ค่ะ
รูปแบบแนวทางเพิ่นบ่หลายตัวนำเนาะ
แมนบ่หลายตัว งวดนี้ เราให้ล่างมาพร้อม แต่ว่าเป็นคลิปหน้าค่ะ เป็นคลิปหน้าค่ะ
วันนี้เอาบนไปซะก่อน
บนไปอันนี้คือบนแล้วค่ะอาจารย์ชายแดนลืมบนละลืมเขียนไว้บนอันนี้บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างค่ะ
ชุดบน บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวล่าง
ค่ะบนอย่างเดียว อันนี้คือสูตรบนค่ะ
อันนี้เป็นสูตรบนเพิ่น
อันนี้เป็นสูตรบน
แคปหน้าจอพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
แคปหน้าจอไว้ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ อาจารย์ชายแดนงวดวันที่2 พฤษภาคม 2567ค่ะบนค่ะบนอย่างเดียวเด้อค่ะ บน คู่โต๊ด2ตัวค่ะคือ74คู่โต๊ด2ตัว72คู่โต๊ด3ตัว274ค่ะ
สามตัวหางเดียวตัดเหรียญเอาพี่น้อง FC ทุกท่านแขนเป็นแขนวันนี้เนาะ
ค่ะ
ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ
เป็นกำลังใจทางทีมงาน
ค่ะที่สนใจ
และก็กำลังใจให้อาจารย์ชายแดนนำผู้เพิ่นฝากไว้เป็นแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
ผู้เพิ่นเป็นสะพานบุญให้เฮา
อันนี้เพิ่นเป็นสะพานบุญให้ค่ะเพิ่นว่าสำหรับท่านใดที่ จะมีดวงค่ะ
แล้วพังคนซื้อเนี่ยบอกโอ้พี่น้องคนซื้อเอาได้บ่หน่อยดอกแต่ว่าเพิ่นก็อยากแบ่งปันให้เฮา
แม่นค่ะแม่น
เพราะว่าเพิ่นเรียกตนทีมงาน <laughs> ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามารับชมจนต้นจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็เจ้เอี้ยงลาไปก่อนสวัสดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ